สวัสดีครับผมมีสแน็คผมประธานบิดนี่จะพาสมาเก็บขวด EP 106สม นี่ก็บรรยากาศที่โรงเรียนเหมือนเดิมสมนี่จะพาสมเดินหาบริเวณโรงเรียนสมรอบๆนะ ก็วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วจะพาสมมาเก็บขวด ในโรงเรียนสม สำหรับวันที่6นี้ผมจะพาสมไปถ่ายคลิป ที่บ้านสมไปตั้งตัวใหม่ที่บ้านสมเพราะว่ายอดวิวไม่ค่อยดีสม ดู ด้านบนสมก็ ปกติต้นนี้มันมีมะม่วงครับแต่ว่ามันไม่มีมะม่วงครับด้านบนนะ มันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ ดูขนาดต้นไม้ต้นอันนี้สม ก็จะเห็นว่ามัน ดูแห้งๆสม ปกติมันจะมีพวกแมลงหรือว่าพวก แมงมันมาเกาะใบไม้พวกนี้นะ ไปโอเคจะพาสมไปหาเก็บขวด EP 106กันสม บรรยากาศก็ใกล้จะมืดสมไปเรารีบไปกันดีกว่า จะพาสมเดินหาเก็บขวดรอบๆสมรอบๆโรงเรียนนะ หรือว่าบริเวณโรงเรียน โอ้โหแต่ว่า ต้นไม้นี้มันเหมือนแบบใบมันเขียวๆเหิน นี่มันจะมีแมลงสมมันมีแมลงนะ มันมีแมลงมาเกาะสมโอ้ เขียวมาใส่วะ <laughs> ดู ถ้ามันเป็นอย่างนี้วะ มันจะมีน้ำสม โอเคเราจะเดินหากันต่อสม นี่ผมก็ได้ประมาณนี้นะสม โอ้โหบรรยากาศก็ เริ่มเย็นนะสมเริ่มเย็นแล้วนะ ว่ามันใกล้จะเริ่มใกล้จะมืดสม บรรยากาศโรงเรียนก็ประมาณนี้สม ถ่ายไว้เพื่อความทรงจำเท่านั้นสม เดี๋ยวเรามาดูถังขยะตัวนี้กัน นี่ถังขยะตัวนี้กันนะสมมันจะมีหรือไม่มีสม เดี๋ยวเรามาดูถังขยะตรงนี้กัน โอ้ ไม่โนไม่มีสมไม่มีนะ โอ้ถังนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน มันคืออะไรว่าไม่มีทุกถังเลย มีแก้วสม แก้วน้ำนะ อันนี้ขายได้สมขายได้นะ บรรยากาศรอบๆสม ช่วงปิดเทอมนะสม บรรยากาศก็ประมาณนี้สม อันนี้ก็ต้นไม้สมไม่ค่อยได้ดูแลนะ แต่มันเริ่มแห้งเริ่มตายสม แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะสม ผมก็ไม่ได้มาดูแลโรงเรียนแล้วสมที่ประธานก็หมดจบบริบูรณ์พอดีสม จบแล้วนะที่ประธานนักเรียนสม แต่ผมก็ยังเป็นประธานเหมือนเดิม นะครับยังไม่อิสภานะ ดูด้านหน้าสม ไป เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันสม ไปเรื่อยๆนะ เราจะไม่ไปตรงไม่เด็ดขาดสม ใบไม้เยอะมาก เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ทางนี้ผมไม่ได้เดินมานานนะชม ไม่ค่อยเดินมานะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ชมที่สวยมากดอกราชพฤกษ์ชมด้านบนนะ เป็นดอกคูณชมดอกคูณนะ โอ้ใบไม้อะไรเยอะมากชม เป็นพวกผลคูณนะชม เป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสมุนไพรเหมือนกันทำสามารถรักษา อาการท้องเสียก็ได้ชม ถ้าใครไม่ขับถ่ายแบบนานนั้นมันก็รักษาได้ชม แก้วน้ำชม เก็บได้แก้วน้ำชม ใบไม้ตัวนี้สามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้ชม ก็ ต้นก้ามปูหรือว่าต้นสามสาชม ใบสามสาก็ ไม่ได้กวาดนานชม เดี๋ยวจะพาชมไปกวาดใบสามสากัน ไม่รู้ว่าวันไหนชมจะพาชมไปกวาดใบสามสาเก็บใส่ถุงปุ๋ยกัน ปกติใบสามสาพวกนี้เขาจะเอาไปใส่นาชม เอาไปใส่นาไปใส่ต้นไม้นะชม ก็จะทำให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตดีชม โอ้โหเสียงการ้องชม นี่ต้นไม้นี้ไม่ได้ดูแลชม มันก็ เกิดดีนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามนะให้ผมเรื่อยๆชม เดี๋ยวไปดูป่ากล้วยกันชมไปดูสวนกล้วยกันนะ ที่บริเวณสวนกล้วยผมก็ไม่ดูแลนานชม ต้นไม้นี่ก็เหี่ยวหึ่มเลยนะ แต่มันก็ใบมันน้อยมากนะชม ผมไปเจอฝาขยะตรงนั้นเลย ฝาขยะอะไรวะ เดี๋ยวเรามาดูฝาขยะตรงนี้กันครับ นี่ผมอยู่ที่สนามบาสทุกสนามบาสนะ นี่เป็นต้นผักเกษตรชมดู หรือว่าต้นผักกระถินนะชมกระถินนะ เราก็เก็บยอดมันไปกินนะ แต่มันไม่เพี้ยพวกเพี้ยพวกอะไรเยอะมากชม ไปล้างเพี้ยมันออกมันก็กินได้ชม สำหรับใบผักเกษตรนะ ผักเกษตรป่าชม อันนี้ก็เป็นมะระขี้นกสมะระขี้นกนะ ผลสุกกินได้เหมือนกันแต่ว่า เราไม่ควรกินเมล็ดของมัน แต่เมล็ดของมันก็สามารถอาจจะกินได้เหมือนกันแต่ มันมีพิษด้วยสม มะระขี้นกไม่ควรกินผลดิบเพราะมันมีพิษ ฝาขยะสมน่าจะขายได้สม ไม่มีใครใช้แบบ หลายเดือนนะสมหลายเดือนนะไม่ใช่หลายปีนะ แล้วก็ปุ๋ยหมักตรงนี้สม ไม่ได้ใส่แบบโอ้โหหลายเดือนนะ แล้วก็เป็นต้นผักกามสมผักกามนะด้านบน ใบผักกามนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ลมไม่ค่อยมีนิดหนึ่งชม ผมก็มาชอบเล่นโรงเรียนในต้นยาง ว่าต้นตีนเป็ดชม เป็นยางยางครับ นี่เป็นพืชที่อันตรายที่สุดชม เป็นต้นตีนเป็ดชม นี่ต้นตีนเป็ดนะ แต่ภาษาบ้านเราเขาเรียกที่จริงว่าอะไรผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นปุ๋ยชมปุ๋ยนะ ด้านในก็มีถังดำๆถังน้ำหมักนะ นี่ก็จะเป็นพวกเล่น ปิงปองทำปิงปองนะ ที่เล่นปิงปองสมก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะ ของโรงเรียนครับ นี่เป็นสวนกล้วยครับ ว่าบรรยากาศในป่ากล้วยครับ ก็อาจจะรกนิดหนึ่ง ครับไม่ค่อยดูแลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะหา กันต่อครับสักพักก็จะได้ยินเสียง จักจั่นร้องครับ จักจั่นร้อง หาค่ำๆมืดๆนะ เขาจะร้องแบบ ตรงนี้จักจั่นก็เยอะมากครับ จักจั่นมันก็หายากหรือมันหายากนะ ต้องเอาพวกไม้ ยาวๆนะ ก็พวกยางไม้ไปใส่มันก็เหนียวๆนะครับ นี่ก็เป็นกลางสนามนะบรรยากาศกลางสนามนะ ก็ดู ตะวัน ใกล้จะตกดินตะเวนนะครับตะเวนนะ ตะเวนนี่ตะวันนะ ผมน่าจะพูดไปมั่วครับ ดูดอก เหลืองๆสวยมากสมรส ต้นราชพฤกษ์นะครับ ดอกราชพฤกษ์นะครับ ดูกลางสนามตรงนี้สม เราไปดูที่ตรงนั้นดีกว่าครับ ผมเห็นหลายกวดเลยแต่มันไม่ ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับ รอบๆครับ มืดค่ำครับเปิดไฟนะ ก็จะออกจากบ้านทางนี้ครับ ใบก้ามปูเยอะมากครับเดี๋ยวพาก็ไปดูสมใบสามสาครับ บรรยากาศ เย็นๆแบบนี้ครับ กลางคืนก็ร้อนมากครับบรรยากาศ ตอนนี้เหงื่อแตกครับ เมื่อคืนนี้นะ ผมนอนแทบไม่ได้เปิดพัดลม โอ้น้ำล้นนะสม น้ำเดี๋ยวมาปิดน้ำนะสมน้ำล้นนะ ไม่รู้เหมือนกันใครมาเปิดไว้วะ โอ้ หลายครั้งหลายครั้งสมดู ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเป็นคนมาเปิดน้ำไว้สม โอ้ ใครมันมาเปิดไว้ว่าดูน้ำล้นนะสม เราจะปิดไว้สม เผื่อไม่จะไม่เสียค่าน้ำสม นี่ก็จะเป็นใบสามสาสม แต่อาจจะดูเหี่ยวนิดหนึ่งครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะสมใบสามสานะ ใบสามสาก็ มีหลายชนิดนะ สามารถนำไปเป็น ปุ๋ยใส่นาเอาไปใส่นานะมันก็ดีครับ โอ้มันในนี้ถุงเยอะมากครับ ถุงพวกอะไรเยอะมากนะ โอ้นี่แก้วอะไรก็ แก้วน้ำสมจอกน้ำนะ แล้วก็มีสมุดเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่สมุดนี้ขายไม่ได้มันมีปลวกเยอะสม ปลวกมันขึ้นเยอะนะ เนาะ ด้านล่างสม นี่มีอะไรไหม ว้าว สมุดน้ำสมุดนะ ว่าหนังสือเรา แก้ว เอาได้หรือเปล่าวะแมวไม่ได้ปะ เดี๋ยวไม้เขี่ยมาสมัยเขี่ยมานะ โอ้ทำไมมันเอายากจังวะ เนี่ยโอเคหาไปเลย โอเคทำได้สองแก้วนะ แก้วพลาสติกครับ ก็ยืมกดไลค์กดติดตามให้ผมเป็นแซมภูมิทันบิด ครับผมบรรยากาศรอบๆสม ด้านบนอาคารเรียนผมนะม.3 สม ผมก็อยู่ม.4 สม เรามาดูถังขยะตรงนี้กันนะครับถังขยะสีดำสอง ก็มีสมุดแก้วนะ ขายแก้วก็ขายได้นะ โอ้ อะไรวะ นี่ก็ขายได้เหมือนกันครับ สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงกระจันร้องครับ กระจัน ร้อง จักจั่นกับแมงกินูนมันคล้ายๆกันครับจิตแมงกินูน นี่แมงกินูนมันจะร้องอย่างหนึ่งนะ ไม่เหมือนจักจั่นจักจั่นมันจะร้องแบบเอ๊ะแบบนี้นะ ร้องเหมือนเป็ดเหมือนเป็ดเลยว่ะอ้า อ้าบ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 ้า บ้า บ้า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  ร้องเหมือนเป็ดคุณผู้ชม แต่ไม่รู้นะ ร้องเหมือนเป็ดเลยสำนองร้องแป๊บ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  แป๊บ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  อยากรู้ว่าเป็ดร้องไงสมเป็ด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  โอ้โหเสียงเป็ดแม่ อยากจะรู้คุณผู้ชมแล้วเสียงอะไร มันก็คือเสียงเป็ดนี่เองครับ เป็ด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  โคตรเท่นะสม โอ้ให้มากวาดใบกามปูไป อ้าวเรามาเจอดอกตรงนี้สม สวยมากสมสวยงามมากนะ ดอกแบบนี้นะ โอ้กำลังออกดอกสวยงามสม หอมมากสม ผมไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ดูสวยงามมากสมดู ครับ ด้านบนนะครับใบกามปูใบสามสา ใบของมันหรือว่าดอกของมันเนี่ยนำไป เป็นปุ๋ยก็ได้สมนำไปใส่ต้นกล้วยนะนี่ ดอกของมันเยอะมากสมดีฝั่งนี้นะ นี่สมผมจะพาสมมากวาด ไม่รู้วันไหนสม มากวาดใบก้ามปู นี่บริเวณนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะสม นี่ก็จะเป็นกระดานที่เขาเขียนพวกปักสีไม่เทียมนะ มันเริ่มดูเก่าๆสม เริ่มดูเก่านะ ฝนตกลงมามันก็เริ่มดูเก่าๆสม เป็นห้องเก็บของครับ ประมาณนี้สมก็ อากาศดีสม นู่น มันจะก็จันบินสมด้านบนนะ จักจั่นนะครับร้อง อ้าว นี่ก็เป็นเปตองสมเปตองนะ โอ้ไม่ใช่เปตองสม ปิงปอง ล้อเล่นนะสมล้อเล่นนะ นี่เขาเรียกว่าเปตองสมเปตอง ปิงปองก็ฝั่งนู้นนะ อันนี้ผักขมสมไม่ผักขมนะ ผักขมนี่กินได้สมผักขมหนาม นะครับผักขม เจอปืนเล็กๆสม กระดานนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ จะไปเขียนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมาปิดประตูตรงนี้ครับ ประตูนี้ เห็นนะ มาเปิดประตูไป ไม่ปิดเลย มันไม่โคตรบ้าครับ ดูด้านบนก็ไม่ปิด ด้านบนก็ไม่ปิดประตูเหมือนกันดู โอ้จากอะไรโรงเรียนบ้านผมเลยนะ บ้านผมโรงเรียน ที่อะไรโรงเรียน ไม่ดูแลเลย ก็เหมือนกันไม่ปิดประตู โอ้หนึ่งเหมือนกันผมบอกปิด10 ครั้งแล้วนะ ผมเป็นประธานแต่ผมไม่ประธานผมบอก 10 ครั้งด้านบนดูห้องผมนะด้านบน ไม่ปิดประตูครับ ต่างๆก็ไม่ปิดนะ ผมก็ต้องมาปิดไล่ปิดให้นะ ประมาณนี้สม โอเคเราจะไปกัน ครับ ลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับผมเรื่อยๆสม ใครชอบก็ ประมาณนี้สม ตอนนี้ยายผาก็ไม่อยู่สม ไม่รู้ว่า แกไปไหน แกน่าจะไป กรุงเทพหรือเปล่า เปตองสม โยนเปตองสม เอ๊ะ จะโยนนี่มัน เข้านะ ว้าว โอ้โหแบบไม่ดีสมดู นี่เป็นบ้านยายผาสม ที่สร้างเขามาก่อสร้างให้ใหม่สม ใบสันสาเยอะมากสมใบกัมปูนะ กวาดกองไว้สม เยอะมากนะ ไอ้ เยอะมากสม แล้วก็ตัวนี้มันกินได้สม ผลของมันกินได้สม ผลของมันนะ สามารถเก็บกินได้สม ด้านในคล้ายๆรังผึ้งสมคล้ายน้ำผึ้งนะ ในบ้านยายผาเขามาสร้างให้ใหม่ครับ ดีเหมือนเดิมทำดีดีกว่าเก่านะ ตรงนี้ก็ใกล้จะถึงสงกรานต์ครับก็ อีกไม่นานนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับก็จะใกล้ถึงสงกรานต์ ประมาณ12 กว่าวันนะ ไม่รู้หูจักจั่นหนองสมด้านบนนะ ตรงนี้มันมี ต่อหางเสือสม อุ้ย อุ้ยสมดู อุ้ย ผมมาเจอรังมันนะสม มีตัวอยู่หรือเปล่าวะ อุ้ย สมรังมันนะ นี่เป็นรังต่อหางเสือสม ดูรังของมันนะสม อุ้ย ใครทำรังมันปะ ใครทำร้ายรังมันปะ ดูสม น่ากลัวมากสม ผมเห็นหน้าตาน่ากลัวมากสม โอเคครับครับนี้ก็ได้กดติดตามให้ผม ขอตัวลาสมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสม ก็ได้พาสมมาเก็บขวด EP 106สม101 106นะ ก็มีใจกำปูเยอะมากสม เดี๋ยวพาสมมาดูหมาน้อยนะครับสม พาสมมาดูหมาน้อยกันนะสม อันมันย้ายหลังครับ ย้ายมาทำรังนะ หมาน้อยมันย้ายมาทำรังครับ นี่นั่นตายครับนั่นตายพ่อนะ มันจะเป็นดอกไม้ครับ สีม่วงสวยงามมาก ครับ ตัวนี้ก็สวยงาม มีคูมาลดมีโคนนมาลดก็สวยงาม ก็ด้านบนก็เพิ่งออกดอกนะ โอเคสามีก็ขอตัวลาชมไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปหน้าจะพาสมากวาดใบก้ามปูนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหน น่าจะเวลาที่กำหนดเท่านั้นครับ ตามเวลาที่ผมกำหนดนะ โอ้เดี๋ยวขอตัวไปลงคลิปผู้ชม ก็จะมีคลิปที่ปล่อยไปก็คือ เก็บกวาด EP 104ผู้ชม สำหรับคลิปก็บ๊ายบายขอบคุณรับชมขอบคุณครับผม